สบายดีเด้อไม่นี้กับมาใส่ล้องอีกเนาะมาใส่นกพอดีย้ำนี่มันเด็ดหลายเนาะเดี๋ยวนี้ตะเวนก็ขึ้นแล้วถึอหนึ่งสองสามตัวแล้วถึกนกหน่อยล,ลัางรุมถึกตัวหนึ่งอีกแล้วยู่รมให้ถึกหน่อย យ៉ាងបើតាយទេធឹកគឹមទៅនឹង Good night, everyone. อ๋ตัวนี้ลันบึกนกกินแล้วนกกินแม่มัเต็มบุก thêm tâm tu nâng à, để đọc thằng phụ nữ ô nông ตัวใหญ่โ oh, อ้บอนี่บมานหมานมานมานเด้ออันนี้ก็ตัวหนึ่งล้างพุ่นก็อีกตัวหนึ่งแล้วอ๋อเด็ดออกแล้วพป่นน้องเลย ทึกตัวหนึ่งทึกขามันเต้ขึ้นมังเงาได้ะทึกขามันแท้ทึกข,าม,า,กขามันหน่อยเดียวเราทำหัวหากราทึกได้ตัวหนึ่งต็มบ้าง นกน้อยเมื่อก,กี้ยังมาถึกถือหักกับมาถึกเดี๋ยวนี้นีกน้อยงามอยู่แล้วเดี๋ยวนี้แดดฮอนแล้วนเนาะแดดออก่วงนี้ฝนปรตกแล้วก็แดดออกไว้แล้วก็อยู่ทงภูนี่มันบ,บ่มีหมอกเนะาะคะแนนแต่ตะเวน ออกแล้วก่อนแดดเลยเดี๋ยวนี้ตัวแมงเมาเนาะแมงเมาก็บอบินปันไดเพราะว่ามันเป็นตุกเกาตั้งแต่สองสามมื้อที่ผ่านมาแล้วเนาะแล้วมันก็บอบินปันไดเดี๋ยวนี้อยาม้ารอบหนึ่งก็ทึกอยู่สิบปลายตัวอยู่รอบหนึ่งหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองตัวน,งนึงยังบดสายพี่นะรอบยามรอบท้าอิดได้สิบสองตัวเดี๋ยวนี้กำลังสิไปยามรอบที่สองเด็ด้อนแล้วตัวแมงเมาก็บบอกไฮบินไปไนนะันไดเนาะแล้วก็นกไปทั้งอื่นหลายแล้วเนาะอันนี้ไม่ให้กระเจ้าเนาะรอบสองด้ว เตรียมตัวแล้วสลายทือกหวัวมนะั้นเทือกอีกตัวหนึ่งรอบสองทือกขามั้งทือกนะเป็นเล็บมัน้งนะ ตกแล้วเบ็นแล้วบบนตกมาที่แล้วคิดว่าถืนอนไ่ถึนอนก้นยตกเสิมารบสองถึงแล้ว ัวใหญ่โอ้ไม่เติบตัวนี้อันนี้ทางทางเขาเจ้าเอางวัวมาเลี้ยงอยู่สุนนี่นะสุดง,งัวอยเติบตัวนึงน,นี้ครับกางเริ่มจากบอลอัน มีห้หันมาเส้นทางนี้มาทางลุมมา้มานี้สิบสิบสองลางถืออีกตัวหนึ่งถืงอคอจากตัวแมลตกหรือว่านกกินบุรัน นี่ลันบุึกนกกินแมงเลยเทืกน้ำอันกูไปพร้อมแล้วสุดท้ายเทือกตัวหนึงหน่งนกน้อย อ้าแดดพดคันพอแดดนี่ที่หลายลอ้่นแต่เปนทึงถึกตัวังแรกวรอบนี้รอบกู้แล้วนะมันแดดจายแล้วก็อันใดที่ถึกหรือว่าตัวแมงบอบินแล้วก็กูก้เลย ยามไปหอดเทิงพ่นหอดเทิงพ่นแล้วก็กู้กลับขึ้นมาตัวใดที่ตัวแมงยังบินแล้วก็บา้ามาเขาทรงวัวมาแล้วนะเขาทรงวัวมากินหญ้าทั้งนี้แต่กย็ยามถึงแล้วมาถึงแล้ว1 3> 2>, 2 3 4 5สองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิห้าสครับตัวอยู่ไนสาวาตัวถด้วกถ้าบอดดนี่ก็คือสิไดายแต่ว่าฟาดเดทพก็มาถไ้

มืัอนี้เฮ็ดเมนูผัดนกใส่เห็ดสนูนอ่ะมือกกอะัอนี้บรอกโคลีแกงครับที่ต้มเย็นดำเี่เยี่ยมแต่ว่าต้องต้องช่วยด้วยนี่ผัดนกใส่มักเล่นแล้วก็เฮ็ดสนูนแล้วก็ตัวนี้แมน แกงไ่เห็ดแล้วก็ไ่มะเคือก็ใซ่ผักเนานะกินสอขาบกินสองขาบยนงบ,นม,บมดมันจะนนกนอวอะไรอย่างี้กา,าบับงวัวลับชิ้นงวัวยำสลัดข้าว 来，给你看的。哎。